สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ติ๊กมาเข้าป่าอีกแล้ว ดูค่ะ ติ๊กมาเก็บเห็ดค่ะวันนี้ ติ๊กมาเก็บเห็ดขาเหลืองเนาะ ติ๊กมาติ๊กก็มาตรงที่ว่าติ๊กเคยเก็บทุกปีเนาะ มาเจอเห็ดค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกัน ไปดูก่อนเนาะว่ามันเยอะขนาดไหนไปค่ะ มาค่ะ ติ๊กพามาดูเห็ดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดขาเหลือง เห็ดซุปเปอร์โลของเรานะคะ เห็ดขาเหลือง นี่ค่ะ ดูค่ะ ติ๊กให้ดูนะคะ ไล่ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ มาตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ ดูค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ติ๊กละดีใจ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ดูค่ะ ดู นี่ โอ้ย ดูค่ะ ดูค่ะ เต็มยาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หันมาทางนี้เนาะ พยายามหันกล้องช้าๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ แล้วติ๊กจะพาไปดูตรงที่ติ๊กวางตะกร้าไว้เนาะ ไปค่ะเรา บริเวณนี้ก็จะมีไปทั่วเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ เดินก็ต้องระวังเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะหมานแล้วค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีกลุ่มเดียวนะนี่ ดูค่ะ มัน มันขึ้นไปทั่วเลยค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กก็ต้องเดินแบบระวังระวังเลยค่ะ เพราะติ๊กกลัวจะเหยียบเห็ดเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ดอกเล็กๆนี่ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ ดูค่ะ ดู โอ้ย ดูค่ะ พี่น้องเอ้ย ติ๊กไม่เจอเห็ด ตรงนี้ดอกเล็กๆ ติ๊กก็จะไม่เก็บเขานะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้พอเก็บได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ อู้ย เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นก้อนเลยค่ะ ดู อุ้ย สะอ่อนหลาย ดูค่ะ นี่ นี่ ดูค่ะ สะออน สะออนค่ะ เขาอยู่ขึ้นทั่วเลยนะคะ นี่ นี่ ในตะกร้าติ๊กที่ ที่ติ๊กเก็บได้ค่ะ มาดูในตะกร้าของติ๊กเนาะ นี่ค่ะ ติ๊กก็เก็บบริเวณนี้แหละค่ะ ตอนแรกติ๊ก ติ๊กคิดว่ามันไม่เยอะ ติ๊กก็เก็บเรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆ พอไป พอไป อ้าว เดินดูหน่อยเถอะ เดินดูก็เจอจริงๆค่ะ พี่น้อง เอ้ย ดูค่ะ ดู จะไม่ให้ติ๊กตื่นเต้นได้ไงคะ ดูค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ แต่ว่ามันออกแบบเหมือนเขาแห้งๆนะคะ ดูค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีอีก โอ้ย ดูค่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆเนาะ โอ้ย สะออนเห็ด เห็ดหลาย เก็บบ่ถึก จักสิเก็บหมองใดก่อน <laughs> จากหัวเจ้าของ มาค่ะเก็บเห็ด เห็ดเยอะ เก็บไม่ เก็บไม่เป็นเลยค่ะ ไปไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนเดินวน <laughs> ตลกเจ้าของค่ะ โอ้ย ติ๊กก็ได้ ดอกไหนเอาได้ ติ๊กก็เอา ดอกไหนเอาไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ ดอกเล็กค่ะ ดอกเพิ่งขึ้นเนาะ ทางนี้ เห็ดเพิ่งขึ้นค่ะ เห็ด คอยแรกที่เหยียบเห็ดได้แบบนี้ อืม ดอกเล็กมากก็ไม่เอาเนาะ เอาดอกที่กำลังสวย ดูดูโกนี้ค่ะ อืม ดูกอนี้ค่ะ <laughs> หยิบมาเป็นกอเลย มาเก็บเห็ดกันค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ยังเก็บอยู่ตรงนี้แหละค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนี่แหละค่ะ เยอะมากค่ะ ค่ะ โอ้ยดูค่ะ เป็นปื้ดเป็นปื้ดเลยค่ะ สะออนหลาย เห็ดเยอะติ๊กก็เก็บไม่เป็นค่ะ เก็บช้าเลยค่ะ ไปไม่ถูกเลย <laughs> ยิ่งเป็นคนเก็บช้าด้วยเนาะ ยิ่งมาเจอเห็ดเยอะๆไปไม่ถูก คลานอยู่แต่ที่เดียวนั่นเลยค่ะ โอ้ยดูสะออนค่ะ ดู โอ้ยงามมากค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะเก็บให้ดู โอ้ย สุดๆเลยค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ค่อยม่านแล้ว มื้อนี้ค่อยม่านแล้ว เก็บเห็ดไปเก็บเห็ดมาปวดเอวซ้ำค่ะ เอ๊ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ ดู ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้ยงามคักๆเลยค่ะดูค่ะโอ้ยตายตาย สะออนหลายค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้จะดอกใหญ่หน่อยแล้วเนาะ ดอกไหนที่มันเน่าเราก็ไม่เอานะคะ เก็บดอกงามๆค่ะ โอ้ยดูค่ะ โอ้ยคักคักเนี่ยคักเนี่ย <laughs> จะติ๊กตัดขาเห็ดค่ะ ไปดูอีกค่ะเผื่อมีจุ่มใหญ่ๆอีก ค่ะนี่ก็คือเห็ดที่ติ๊กเก็บได้วันนี้นะคะนี่ค่ะ เอามาทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะจะส่งให้แม่ค้าแล้ว <laughs> นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ได้สามกิโลนะคะที่ติ๊กไปเก็บวันนี้ นี่เลย ค่ะคลิปนี้ยังไงก็ขอจบแค่นี้นะคะไว้เจอคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ